โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยนะผมก็ในวันนี้ครับเรานะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับผมที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะครับผมใน map นะครับผมที่มีชื่อว่าเอ่อ North Pole Tycoon เออโอ้โห โอเคนะครับผมก็ในวันนี้ครับเรานะนะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกมนะฮะ ที่มีชื่อว่า Roblox กันนั่นเองนะครับผมใน map นะครับที่มีชื่อว่า North Pole Tycoon กันนั่นเองนะครับผมโอ้โห ใน map นี้ครับก็เป็น map แนว ในใน map แนวเออใน map แนว tycoon นะฮะโอ้โหก็ในวันนี้ครับคอนเซปต์ของใน map นี้ครับคือ เรานะครับผมต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่ขั้วโลกเหนือกันนั่นเองนะครับผมมันคือมันคือตามชื่อเกมกันเลยนะครับผมนะคือ North Pole ครับ North Pole นะครับมันแปลว่าขั้วโลกเหนือ ใช่เปล่าวะใช่ใช่เออมันแปลว่าขั้วโลกเหนือกันนั่นเองนะครับผมนะก็ในวันนี้ครับเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูกันว่าในวันนี้ครับผมนะครับจะมาสร้างแบบสร้างโน่นสร้างนี่ในขั้วโลกเหนือได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกมาสวยกันขนาดไหนเนาะคนดูก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมาไป let's go โอเคครับผมนะก็นี่ครับคือ North Pole นะผมดูดิเยี่ยมันคือแบบมัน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 เรียกว่าอะไรวะเนี่ยเออมันคือแสงนะครับผมมันคือแสงเหนือมันคือแสงอะไรนี่แหละนะครับผมจำชื่อไม่ได้กันเนาะคนดู โอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเล่นกันเลยนะครับผมนะคือเงินครับมันก็ สองพัน กว่าบาทเนาะแล้วก็นี่ครับคือ N Entrance Show คืออะไรวะ อ๋อมันคือหิมะอ๋อนี่ไงมันคือของตกแต่งอ๋อนี่ไงเฮียสวยแบบคนดูโอเค โอเคโอเคแล้วนี่คืออะไรสิบห้าตอนนะผมแพดแพด แพดมันคือที่โอนี่ไงโอเค อันนี้เป็นเออคืออะไรอ๋อมันเชี่ย ทำเป็นเล่นคนดูแม่งแม่งแม่งสวยนะเว้ยดูดิไอ้เหี้ยโอ้โห บรรยากาศแม่งโคตรหนาวนะครับผมนะเออ โอเคซึ่งก็ซึ่งก็บรรยากาศหนาวหนาวแบบแบบแบบนี้แหละครับแม่งคือแม่งคือโคตรที่จะเข้าเข้ากับอากาศในประเทศไทยในช่วงนี้เนาะคนดูก็ ก็ตอนนี้ครับก็คือหนาวมากเนาะคนดูเออก็ห้าห้าเหรียญโอเคซื้อไปเนาะคนดู โอเคแล้วนี่คืออะไร หนึ่งร้อยเฮ้ยมันก็เริ่มแพงนะคนดู อะไรคือพายพายอ๋อมันคือมันคือเศษหิมะนี่ว่าโอเค snowman body ไหนวะ นี่คือ snowman ไหนเชี่ยแม่ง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 เหมือนมันคือเหมือนเหรอวะเนี่ยเออโอเค อันนี้คืออะไรวะคือผมก็ไม่รู้นะเฮ้ยมันมันจะกระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคมึงมึงอย่ากระตุกอ๋อยังไงมาแล้ว และอันนี้มันน่าจะเป็นหัวนะคุณดู อ๋อนี่ไงหัวโอเคมาแล้วมาแล้ว นะผมและนี่เป็น F อะไรเนี่ยคือ มันคือบ้าน นี่ไงมันคือบ้านนี่เห็นป่ะเฮ้ย บ้านสองชั้นหน้านี่เห็นป่ะ เชียแม่งเอาอะแป๊บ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  มันมีอะไรให้ซื้ออีกนะฮะโอเคซื้อไปซื้อไป อันนี้ก็เป็นมันเป็นดอกไม้นะฮะเออคือดอกไม้อะไรเนี่ยเย้แม่งคือฟ้าจัดเลยโอเคห้าสิบห้าดอลนะฮะ ซื้อไปซื้อไป โอเคเป็นป่ามันเป็นป่าตูนะคนดูเฮ้ยมึงจะปีนอะไรล่ะ โอเคแล้วข้างในครับและ และคือกูจะขึ้นไปแบบมันมันมันคือชั้นบนไง มันจะขึ้นเฮ้ย
มึง มึงใครเนี่ย เอ้า
นี่เป็นหกสิบห้านะฮะเป็นที่ตกแต่งเนาะคนดูโอเค มันชื่ออะไรเนี่ยเอ้า อ๋อมันคือ มันคืออะไรอ่ะ เอ้าเอ้าคืออะไรวะ มันมันคือมันคือมันคือเป็นอะไรมันมันคือเป็นเกล็ดด้วยคนดูเออมันเป็นเกล็ดหิมะนะฮะ โอเค แล้วมันมีอะไรบ้างอีกกันวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอลองไปข้างนอกกันเนาะ โอเค โอเค Snow off อ๋อมันคือเนี่ย Snow off มัน Snow on โอเค โอเคแล้วมันมีอะไรให้ซื้ออีกวะ แป๊บนะ แป๊บนะหมดแล้วอ่ะไม่ดิจะหมดอะไรวะคนดูไม่หมด อยู่ข้างในอ๋อนี่ไง โอเคซื้อซื้อซื้อ ซื้อไปซื้อไปโอเคโอเคมันเป็นที่แบบมันคือมันคือโต๊ะโอเค โอเคดีดีดี นะผมแล้วก็ขึ้นไปชั้น ชั้นสองเนาะ อันนี้เป็นเอ่อคืออะไรเนี่ย F home อะไรเนี่ยโอเค โอเคซื้อไปนะครับผมนะเออข้างนอกมันมีอะไรซื้ออีกอ๋อนั่นไง นี่ไงหนึ่งร้อยสิบนะฮะ เป็นทางเดินนะครับผมโอเค เฮ้ยมันมาแล้วว่ะเฮ้ยคุณดูมันโอ้โหเอาว่ะ มันสวยเกินโอเค แล้วนี่ก็เป็นซื้อไปนะฮะโอเคซื้อซื้อ อุ้ย เย็ดเคเป็นต้นไม้นะฮะเป็นต้นคริสต์มาสนะเออ ต้นคริสต์มาสนะฮะ jingle bell จริง โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้โห มันคือต้นอะไรวะคนดูเนี่ยเนี่ยมันมันคือต้นแบบมันคือมันคือสีฟ้าเนี่ยมัน มัน มันมันมีจริงไหมวะคนดูเออเนี่ยเออนะครับใครรู้นะครับก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะเออ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ Jingle bell jingle bell หลอกแล้วนี้มันคืออะไรอ่ะมันคือหอคอยเฮ้ยไม่ใช่ดิมันคือบ้าน โอ้ยเชี่ยบ้านโอ้โหเชี่ยมึงใหญ่จังเนี่ย โอเค Jingle bell jingle bell หลอก jingle bell hop jingle bell swing นั่นเนี่ยกูแม่งร้องมั่วอีก โอเคนี่ไงมาแล้วว่ะ เอาเร็วเอาเร็วเฮ้ยเอาเร็วเฮ้ยเอาเร็วเฮ้ย โอเคสามร้อย โอเคสามร้อย สามร้อยโอเค เงินเงินหมดแล้วว่ะเฮียแม่ง โอเคตอนนี้คือ คือมันต้องใช้แบบมันมันสามร้อยกว่าเว้ยคุณดูก็ ตัดคลิปครับแต่ว่าในการตัดคลิปอันนี้ครับไม่ใช่การตัดคลิปแบบ แบบยาวๆกันนะฮะแต่ว่ามันคือการการการตัดตัดคลิปแบบแบบสั้นๆนะคนดูโอเคมาแล้วก็ได้เงินมาแล้วนะผมนะโอเคก็ซื้อไปฮะอันนี้เป็นเออ มันเป็นไฟโอเคเป็นเป็นไฟนะฮะ Jingle bell swing กัน jingle bell hop กูร้องอะไรเนี่ยโอเคซื้อไปนะครับเฮ้ยมันคือบ้านโอ้โหเฮีย บ้านมึงใหญ่เนาะโอเค เฮ้ยมึงจำบ้านอะไรเนี่ยโอเค สามร้อย โอ้เฮียดูดิเฮียมันเฮ้ยทุกคนมันมัน มันสวยจริงไอ้เฮียอันนี้เป็นเออเป็นอีฟนะเออคือตัวอีฟเนี่ยโอเคซื้อไปนะครับ อันนี้คืออะไรร้านนี้คืออะไรสามร้อยนะผมซื้อซื้อซื้อพอดีมีเงินนะครับโอ้โหโอเค โอ้ เชี่ยแม่งสวยจริงคนดูเด็กแบบแม่งแม่งคือบรรยากาศแม่งโคตรได้เนาะคนดูเออ เฮ้ย มึงจะกระดุกมึงจะมึงจะอะอะไรคือกระดุกวะมึงมึงจะกระตุกอะไรเออเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหโทรศัพท์กูไปแล้วนะฮะ โอเค เอาเงินหมดโอ้โอเคทุกคนครับไม่ต้องตกใจกันนะครับว่าเฮ้ย เกมอะไรเนี่ยมึงคือคือคือมึงเป็นอะไรคือเกมแม่งบั๊กนะเออไอ้เหี้ยแม่งแม่งคือบั๊กหน้าจอนะคุณดูแบบโอ้อะไรกันวะเนี่ยคือแบบโอเคเพื่อนคือแบบ แม่งโคตรน่ารำคาญนะครับเออโอเค ผมนะครับก็ขออยากจะพูดอะไรหน่อยกันนะผมก็ ก็ตอนนี้ผมนะคลิปของเรานะครับมันมันก็สิบนาทีกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมแต่ว่าผมนะครับก็อยากจะมาพูดเรื่องเออเรื่อง เรื่องเอออะไรวะมันคือคือเรื่องมันคือเรื่องเวลาคลิปเนาะเออคุณดูถ้าคุณดูครับถ้าคุณดูครับติดตามผมมานานนะครับผมทุกคนนะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยนะครับคือแบบคือแบบว่าคลิปแต่ละคลิปของผมเนี่ยแม่ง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 คือสมัยก่อนนะคนดูคือแบบคือแบบคือแบบคลิปผมเนี่ยแม่ง แม่งจะสั้นมากเว้ยคุณดูเออคือแบบคือแบบมันมันมันคลิปคลิปมันอะมันมันจะมันจะประมาณแบบสิบนาทีเก้านาทีแปดนาทีอะไรกันประมาณนี้ครับคือแต่ว่าช่วงนี้นะครับผม
คลิปของผมเนี่ยเป็นอะไรที่ยาวมากกันเลยนะครับผมนะ
ทุกคนดูอันอันนี้นะครับดูดูหนึ่งสองสามดู เห็นป่ะ คลิปแต่ละคลิปแม่งคือแบบสิบห้านาทีสิบสองนาทีแม่งสิบเจ็ดสิบแปดอะไรสิบเก้าเนี่ยคือแบบ โอ้โหทุกคนครับคือแบบโอ้โหซึ่ง ซึ่งคลิปยาวกันยาเนี่ยคือแบบมัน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 ดีไหมใช่ครับมันดีมากเว้ยคนดูแต่แม่งกระตุกถุยไม่ใช่โอ้แป๊บแป๊บแป๊บแต่ว่าไอคลิปกันยางี้แหละครับแม่งคือเหนื่อยเว้ยคือดูคือแบบมันคือแบบเหนื่อยจัดอะคือแบบไอ้เหี้ยแม่งถ่ายคลิปมาเสร็จคือแบบคือคือแบบการถ่ายคลิปเอาเงินหมดอีกโอ้กู คือในการถ่ายคลิปอะครับคนดูคือผมนะครับต้องต้องตัดต่อด้วยเว้ยคนดูแต่ว่าแต่ละคลิปในการตัดต่อของผมเนี่ยคือแบบมันยาวมากเว้ยคือแบบคือแบบอะไรมันคือแบบในในการตัดในการตัดต่อคลิปครั้งหนึ่งนะครับคือแบบ คือแบบอะไรวะคือแบบ ใน ในหนึ่งนาทีเนี่ยคุณดูคือแบบไม่ใช่ดิในหนึ่งคลิปเนี่ยคือแบบมันใช้มันใช้มันใช้เวลาไปไปไปแบบประ ประมาณเดิมมันประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงอ่ะคุณดูคือแบบ ไอ้เหี้ยคือแบบบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้รวมตอนถ่ายคลิปนะครับเออคือแบบ โอ้ my goodness คือแบบเป็นไงคือผมอ่ะโคตรแบบ ผมอ่ะคือแบบคือแบบโคตรแบบโคตรแบบเอาแบบเอาเอาแบบใจคนดูอะครับเออคือแบบโอ้โหแม่งคลิปแต่ละคลิปโคตรยาวนะฮะก็ ทุกคนครับก็ช่วยกันนะฮะกดติดตามนะผมนะเออกดติดตามกดไลค์นะเออโอเคเงินหมดไอ้เหี้ยเออ <laughs> ทุกคนไอ้เหี้ยแม่งเศร้าจริงไอ้เหี้ยคือโอเค มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเงินอยู่ไหนโอเคสี่พันกว่าบาทนะฮะโอเคทุกคนครับผมว่านะอันนี้นะครับน่า จะเป็นตาสุดท้ายแล้วครับ ตาสุดท้ายคืออะไรผมว่าตอนนี้แม่งน่า แม่งน่าจะใกล้แบบมันจะปิดคลิปแล้วนะครับผมนะคือแบบโอ้โหคลิปแม่งโคตรยาวนะครับผมแต่ว่าผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะครับผมว่าถ้าผมนะครับ ไปตัดต่อคลิปออกมาเสร็จแล้วเนี่ยมันคลิปคลิปคลิปมันนะครับมันจะมันจะประมาณเท่าเท่าไหร่เนาะคุณดูเออซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ว่าในตอนนี้ครับ แม่งคือโคตรยาวนะครับผมนะคุณดูดิมันเท่าไหร่เนี่ย สิบห้ามั้งผมผมก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ก็ นั่นแหละนะครับผมนะก็ซื้อไปนะฮะเออคือแบบ คือแบบอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นทาง โอเค ไม่ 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 ไม่ใช่ทางดิ มันคือ มันคือที่กั้นอะ ไม่ใช่ดิ มัน มันคือกำแพง ไม่ใช่ มันคือ มันคือรั้ว เออ นะผมนะ โอเค ทุกคนครับ ผมว่าก็ตอนนี้ครับ มันน่าจะถึงเวลากันแล้วล่ะเนาะนะ เออ ก็สำหรับใครนะครับผมนะ ที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับผมนะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยละกันเนาะ ก็สำหรับเกมนี้ครับผม ใครนะครับผมที่อยากเล่นเกมนี้ครับผมนะ search ใน Roblox กันเลยนะครับผมว่า เอ่อ North Pole Tycoon เออ โอ้โห แม่งเกือบลืมชื่อนะผมนะ ก็สำหรับใครนะครับผมก็นั่นแหละฮะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะผม ก็นั่นแหละผมนะ ก็ ก็จะอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย กูแม่งจะพูด กู กู กูแม่งจะพูดวนไปวนมาทำไมกันวะเนี่ย เออ ก็นั่นแหละนะครับผมนะ ก็บายบายครับผม สวัสดีผม บายบายผม จุกกรู